สวัสดีครับเพื่อนๆครับ บรรยากาศ ยามเช้านะครับ ที่บ้านสวนน้องมาร์ชพี่ไม้นะครับ ผ่านไปปีกว่านะครับ กับการปรับเปลี่ยนที่นานะครับเพื่อนๆนะครับ ตรงนี้เป็นที่นาเดิมนะครับ ได้มาทำการขุดนะครับ เป็นขุดสระนะครับแล้วก็ปรับคันคู ขยายให้ใหญ่กว้างขึ้นนะครับ แล้วก็ปลูกต้นไม้นะครับ ซ้ายขวาจะเป็นอุโมงค์ต้นไม้นะครับ ผ่านไปปีกว่าๆนะครับเพื่อนๆนะครับ ต้นไม้ก็เริ่ม โตเป็นรูปเป็นร่างขึ้นมาแล้วนะครับ ภาพก็จะ ชัดขึ้นมาอีกนิดนึงนะครับพระอาทิตย์กำลังขึ้นนะครับเพื่อนๆนะครับ ไล่ความหนาวนะครับวันนี้สิบหกองศานะครับที่ร้อยเอ็ดนะครับ เดินไปก็ ปากสั่นไปนะครับเพื่อนๆนะครับ พาเพื่อนๆมาดูบรรยากาศนะครับ ตอนเช้าๆนะครับ ต้นไม้ที่ปลูกไว้ปีกว่านะครับ ผ่านพ้น ฝนไปสองฤดูแล้วนะฮะ ตอนนี้เป็นยางนานะครับ ก็ ดินขอบสระ ก็จะโตช้าหน่อยนะครับ เป็นดินที่ไม่มีแร่ธาตุนะครับ อาศัยเศษหญ้าเศษฟางนะครับ ขนมาห่มดินไว้นะครับเพื่อรักษาความชื้นช่วงหน้าแล้งนะครับ ตอนนี้เริ่ม ไม่มีฝนนานแล้วนะฮะ มันก็จะแห้งแล้งนะครับ <laughs> ต้นไม้ก็เริ่ม แย่แล้วนะครับ ก็ ค่อยหาโอกาสไปรดนะครับ ขุดสระไว้เพื่อเก็บน้ำนะปรากฏว่า เก็บน้ำอยู่นะครับเพื่อนๆนะครับเพราะว่าเป็นที่ค่อนข้างสูงฮะ ฝั่ง ตรงโน้นมันลาดเอียงต่ำลงไปนะครับ ทำให้สระที่เรา ขุดไว้เก็บน้ำไม่อยู่นะครับเพื่อนๆนะครับมันก็เป็นดินเหนียวนะครับ น้ำก็ซึมหายนะครับ ลงดินหมดเลยนะครับ ก็ต้องเจาะน้ำบาดาลช่วยนะครับ บรรยากาศยามเช้าครับ ยางนาผมก็เข้าสู่ ฤดูกาลที่สองนะครับ ก็บน ดินขอบสระจะโตช้านะครับยางนาที่โตได้ดีก็จะเป็นพวกพยุงนะครับ พยุงประดู่แล้วก็ไม้แดงนะครับเพื่อนๆอันนี้ไม้แดงนะครับ ปีกว่าก็ได้มาประมาณเมตรห้าสิบนะครับ อ่าตรงนั้นก็จะเป็นต้นสักนะครับ เป็นพืชกลุ่มทนแล้งนะครับ เจริญเติบโตใน อ่า ได้แทบทุกดินพวกดินเหนียวนะครับ มียางนาต้นนี้นะครับ โตได้ดีนะครับเกือบสองเมตรแล้วนะครับ เดินช่วงหน้าฝนก็เขียวขจีฮะ ช่วงหน้าแล้งหญ้าก็จะ เริ่มตายนะฮะเริ่มแห้งแล้วนะฮะ เป็นไปตาม วัฏจักรธรรมชาตินะครับ อันนี้จะเป็นโซนที่อยู่หลังบ้านครับเพื่อนๆนะครับ ก็จะเป็นเน้นปลูกไม้ป่านะครับ ในสระก็เลี้ยงปลาไว้นะฮะเลี้ยงแบบธรรมชาติครับ ไม่ซื้อหัวอาหารให้ทานนะก็จะใช้พวก วัสดุที่เรามีอยู่ในสวนนะครับพวกใบกล้วยพวกใบหญ้านะเศษหญ้าเศษฟางนะครับโยนให้เขาทานไปนะครับ ก็เหลือตรงนี้ไว้เป็นแปลงนานิดนึงนะครับ งานเศษๆนะครับ เอาไว้ดำนาช่วงหน้าฝนนะครับเพื่อนๆนะเอาบรรยากาศยามเช้ามาฝากครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ ฝากกดติดตามเพจบ้านสวนน้องมาร์ชพี่ไม้ด้วยนะครับสวัสดีครับ